คะนุ่มก็ยังจำหน่ายนะคะจำหน่ายท่อนพันธุ์หญ้านะคะสำหรับลูกค้าที่ อยากจะปลูกหญ้าไว้บ้านนะคะ ให้กับสัตว์เลี้ยงนะคะ ของที่สวนหญ้าก็ของนุ่มก็จะมีจำหน่ายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์หวานอิสราเอลนะคะ ที่จะเป็นตัวฮอตตัวท็อปของสวนนะคะ ก็คือหวานอิสราเอลตัวเนี้ย คือโปรตีนมันจะค่อนข้างสูงกว่าพันธุ์อื่นนะคะ ถึง 20%นะคะ แล้วก็จะมีเนเปียแคะ เนเปียปักช่องนะคะ แล้วก็ นรกจักรพรรดินะคะ ตอนนี้นะคะนุ่มอยากจะบอกว่านุ่มมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ก็คือ 300 ท่อนส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ อยากจะทดลองปลูกนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ 300 ท่อนขึ้นไป นุ่มส่งให้ฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็จะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วก็พร้อมปลูกนะคะ ทักเข้ามาได้หรือโทรหานุ่มที่เบอร์ 089 นะคะ 279 7958 โทรหรือแอด ไลน์ด้วยเบอร์โทรก็ได้นะคะ มีวิธีปลูกแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดการปลูกพันธุ์หญ้าเลยนะคะ อย่าลืมนะ 300 ท่อนส่งฟรีนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อยากให้ลูกค้าไปลองปลูกดูนะคะ อันนี้จะเป็นสวน หญ้าหวานนะคะ ก็ รู้สึกว่าวัชพืชจะเยอะมากค่ะ เพราะว่ามันเพิ่งหมดหน้าฝนไปนะคะ มันก็จะขึ้นตามธรรมชาติของมัน แต่ว่าเราก็จะต้องดูแลนะ ถ้าอยากจะมีสวนหญ้าที่ตัดง่ายสวยๆนะคะ ก็คืออาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะมาดูแลแต่อันนี้ก็จะห่างหายนาน เพราะว่าฝนนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนเข้าบ่อย อากาศแปรปรวนนะคะ ก็มาเดินสวนยามเย็นก็เลยอยากจะมาอัดคลิปวิดีโอนะคะ ไว้บอกกับลูกค้านะคะ ยังจำหน่ายท่อนพันธุ์อยู่นะคะ ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาหรือแอดไลน์นุ่มมาได้นะคะ ตัวนี้นุ่มพร้อมส่งทุกวันค่ะ